สบายดีพี่น้อง ตอนเช้ามื้อนี้ก็แม่หมอนมาโรงหมออีกเด้อ มาเยี่ยมเบิ่งเฒ่าแต๊กอีก ว่าเป็นแนวใด ยืนได้บ่ บ่หรือแนวใด ก็รอวันจันทร์สิออกเนาะ เมือปัวหมอพื้นเมืองอยู่บ้าน หมอว่าวันจันทร์ออก อยู่นี่เพิ่นปัวบ่ได้ บ่มียาว่าซั่น มันก็เป็นโฮงหมอบ่ใหญ่ โฮงหมอน้อยๆ เนาะพี่น้อง โฮงหมอเมือง โฮงหมอน้อย โฮงหมอบ่ใหญ่ บ่แม่นโฮงหมอแขวง เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งนำกัน ว่าถึงขั้นใดแล้ว แม่หมอนก็มาทุกมื้อทุกมื้อแหละ ยามมื้อเช้า เอาข้าวมาส่งให้ ยามมื้อแลงก็เป็นบ่าวน้อยมา ยามมื้อเช้าแม่มา เปลี่ยนกัน เข้าไปเบิ่งข้างใน
สบายดีพี่น้อง
มากับคิงพี่น้อง เนี่ย เข้าไป โอ้ ปูนกุมกันอยู่ สองผัวเมียกุมกันอยู่ <laughs> ยืน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เออ ครึ่งดีๆ ได้ล่มได้
ล่มลงแล้ว ลุกขึ้นมาอีก
เพิ่งขยับแข้งขาก็ยืนได้พี่น้อง
ล่มสองเทื่อแล้วแม่ โจมขึ้นมาอีก ล่ม
มื้อนี้ไคแน่ขึ้นมาได้พี่น้อง
เออ ล่มบ่มื้อเช้า
ล่มสองเทื่อแล้ว โจมขึ้นมาอีกพี่น้องเอ้ย
หากะยืน
มันถอยหลังแฮงเด้
เอียงได้พี่น้อง
มันถอยกับหลังแฮง
เออ
ลุกลงเลยเมื่อกี้นี้
พยายาม พยายามบำบัดตัวเองนี่แหละ มื้อนี้ส่ำนี้ มื้อหน้าอาจจะดีกว่านี้ คอยพยายามบำบัดตัวเองไปเรื่อยๆ
เพิ่งหากลงพื้นได้มื้อนี้นะพี่น้อง
<laughs> บืนลงเองบ่นี่
ลงเอง
บืนลงเองจากเตียงนะ
ล้มสองเทื่อแล้ว แม่โจมขึ้นใหม่
ล้มสองเทื่อแล้ว
เออ
<laughs> พยายามดีดแข้งดีดขา เออ
แม่ยาเขียวน่ะบ่มีเลยบ่ มันจะได้ยาเขียวตัวมันแห้งเพิ่น แต่ว่ามันมีสี
เอายานี่บ่แห้งซะบ่ แม่ซื้อมาให้ยาขาวๆ คือกันนั่นแหละ แต่มันต่างแต่สีขาว มีสีขาว มีสีน้ำผึ้ง มีสี
แห้ง มันเย็น
เขียว
ก็จะให้มันฮ้อนๆ
เออ เดี๋ยวซื้อเอามาให้ใหม่ ซื้อใหม่
มันสิเบิดแล้วเด้
สิเบิดแล้วบ่
นวด เออ เขานวดเขายัง
แพทย์เพิ่นก็เข้ามากวดมื้อเช้านี่ว่า พยายามลงยางเพิ่นว่า
เพิ่นลงยาวิตามินหลายๆ เพิ่นว่า 35,000
เออ
เพิ่นจัดยาแบบ ยาวิตามินมากินอีก
แสดงว่าจัดยาขึ้นกว่าเก่าอีกแม่นบ่
ขึ้นกว่าเก่าแล้วก็บ่แพงปานใด เมื่อวาน 25 มื้อนี้
มื้อนี้ขึ้น 35 เออ เออ บ่ได้ถามเพิ่นเนาะอันใดมันดีๆหั่นนะจัดใส่ให้โลดนะให้มันดีไวๆน่ะ50แสนหนึ่งก็ใส่โลดนะ ถามเพิ่นโลด เพราะเนี่ยมันดีไวๆน่ะ เอายาแห้งใส่โลดนะหรือว่า
ทานอาหารหลายแตกหัก
แต่ย่านเป็นนั่นแบบว่าเฮ็ดเพิ่นสิเฮ็ดเป็นทีละขั้นตอนสิเอาแห้งโลดบาดเดียวสิบ่ได้นะ
เออ
เพิ่นก็สิคอยเฮ็ดไปนั่นแหละ
กินผักมากล้วย
ชุบ
เพิ่นบอกค่ะ
โดย
มังหุ่ง
กินผักหลายๆกิน กินผักกินกล้วย
กินมังหุ่ง
ว่าเส้นมันจะได้บำรุงเส้นมันวะ
เฮ้ยบางหงแม่เอามาให้
นั่นแหละ
เอาบางหงมาให้ ซื้อบางอันบางหงปิดในต้นนั่นแหละบางหงสุกพี่น้อง นี่ บางหงสุกไปมองเอามาให้มันปาดกิน
เออ
เมื่อยก็พักเฮ็ดแต่เช้าเมื่อยแล้วก็พักผ่อนนอน
เออลูกจะเช่าผู้จะตีสี่ผู้มันเมียบำบัดนะ
พักผ่อนตัวเองแน่
ประเทศที่ก็อยากให้พักผ่อนล่ะค่ะพักผ่อนชั่วโมงหนึ่งจะลุกมาบำบัดอีกแล้วว่ะ
ไปละเอาไปกินข้าวละ วันนี้ก็มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อแม่มอนซื้อลาบซี้นมาลาบเนื้อ มาสู่น้องลากินมันก็สมผัก มากินนำกันเด้อ
สบายดี สบายดีพี่น้องตอนเช้าเนาะกินข้าวนำกันเด้อที่จะหาคนเด้อทั้งไทยและลาวต่างประเทศ
สบายดีพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวกับนางหลาอยู่ห้องหมอเด้อ มา นั่งกินทางหลังบ้าน ทางหน้าบ้านมันขี้ฝุ่นพี่น้อง
บ้านเขาเนาะเขาเหนียวกันตังอีร้อน
อุ่นข้าวเย็นบ่ได้มาเขา
ข้าวเย็นหลายก็เลยบ่ได้มาข้าวกินให้มันหมดเสียดายข้าว
เนื้อเบิดอยู่ดอกเอาไว้อยู่นี่แหละ
สบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้
ไปแซ่บบ่สิมือเจ้าเก่าของคุณแม่ก่อน
มากิน มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ FC ฮักแพงทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศเด้อลูกๆหลานๆเพื่อนๆน้องๆ <laughs> มาหมดทุกคนเด้อ FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามาเนาะขอบมุกขอบใจทุกแรงเชียร์แรงใจที่ให้กำลังใจแม่มอนที่อยู่ข้างๆแม่มอนบ่ป้าบ่ถิ่มแม่มอนก็สิอยู่ข้างๆลูกข้างๆหลานหั่นแหละเนาะ บ่ให้บ่ยากหยังสิว่าแบบใดก็สร้างเด้อ แม่มอนบ่ให้เด้อ มีหยังก็ติเตือนมา
มื้อนี้อากาศธรรมดา
บ่ว่ากันเนาะ
มาฮ้อนปานใดเด้อมื้อนี้อากาศพอดี
บ่หนาวปานใดบ่แม่นบ่ฮ้อนปานใด
อื แม่น อากาศพอดี
บ่หนาวปานใดมื้อนี้หั่น ไคแหน่มันสิจางไปล่ะ มันก็สิฮ้อนเลยล่ะ นั่งทางนี้เจ้าก็ดีลูก
เอา
<laughs> บ่นั่งแคบนั่งกินบ่แคบ กินโลด
โอ้เผ็ดเติบนะ ช่วงเลย
แซ่บบ่ลาบ
อืมแซ่บอยู่ หลายเติบเนาะแม่เนาะชาวพันธุ์
โอ้ยคนหูจักกัน ก็เลยขายให้พิเศษ ให้บักหลายๆ สำนี้แล้วขาย นี่แหละ30,000หนังนั่นน่ะลูก <laughs> หนังยาก <laughs> แซ่บ บ่ทันได้กินข้าว <coughs> ก็เลยมากินเป็นหมู่ นั่งหลาซะ ตื่นมาเห็นหันเห็นนี่
เบิ่งมะพร้าวอยู่บ่แม่
มะพร้าวก็ไม่แค่มองที่หาหน่อย มันบ่หลาย
ต้นนั้นเด้มะพร้าวไผ่เลย
เขาสิเอาบ่สำนันมันน้อย
มะพร้าวไผ่เด้
เออเบิ่งหมดทุกต้นนะ อันนี้มะพร้าวสิสร้างจะมองสองสามหน่วยไอ้นั่นว่า
มะพร้าวไผ่นะเขาไปขาย3 เดือนเลยได้ต้นนะ
นี่เราไปเบิ่งนะมันบ่หลาย เขาสิมาขึ้นสิว่ามันบ่หลายน้อยเดียว กระเทิน เพราะว่าถ้าน้อยๆเอาได้เอามาข้าวที่สร้างไม่เห็นขนมไหนล่ะ
มันจะเป็นได้
แล้วเพิ่นว่าเขาขึ้นได้ต้นตัวต่ำค่ะเพิ่นว่ามันไม่ต้นต่ำบ่
ต้นตั้มมันก็มะพร้าวไผ่เลยแหละ
อืม มันต้นต่ำเพิ่นว่าเพิ่นสิขึ้นได้โอ้ขอบ่ <laughs> ขึ้นก็พร้าวไม่ได้ก็เก่งแล้วเติบแล้ว
บันไดที่ว่าเขานั่นนานได้ แล้วแม่เนี่ยเอาไม้นั่น มันจะเกี่ยวนะเกาะลงได้แม่ เออ มันจะเกี่ยวหั่นเกาะลงเกาะลงฮะ
เอาบันไดข้ามทหารแล้วก็
อืม
เอาไม้เกาะเอาเกี่ยวเกาะ
อืม
เขาอยากกินในมะพร้าวไข่ น้ำหวาน กินข้าวกลางลานหาดทรายเนาะพี่น้องกินตามสุขตามยาก เออเพิ่นใส่กล้องวงจรปิดเนาะ ทางหลังค่ะนะ
เออ
นี่เด่นนี่กล้องวงจรเนี่ย
นั่นแหละ
กล้องวงจรปิดเลย
อืม
มันใส่หมดทุกด้าน ทางหลังทางหน้าเพิ่นใส่
อืม
แต่สิไปเอาไปซักยาของสาวน้อยขึ้นไปให้แพทย์เบิ่ง ยังบ่ได้ที่ตาแดงให้ เจ้าก็ซักซะเด้อ เจ้ายังที่เจ้าให้ซัก ท่านหมอภาษาซักยา ซักโลด แตกไข้แน่ก่อน แตกไข้แตกเศร้าแล้วเจ้าจะมาซัก
แม่
เอาอยากไปหันไปนี่ก็ได้สบาย เจ้ามีเหือมีแห้งแล้วก็ทำงานอยู่ไทยอยู่ <laughs> พี่น้อง ประเทศไทยก็คือว่าโควิดหลายเด้ พวกข้าอยากไปเลยแหละเบิ่งข่าวนะ ทิ้งๆ อยู่ ฝาสิปู สิปิว <laughs> เอา คลิปนี้ก็แม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ ซับสไครบ์ช่องน้องน้ำขิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ
บาย